เข้ามาดูหลังจากที่ถ่าย น้ำในหม้อน้ำออกแล้วนะครับ นี่ นี่ครับคราบน้ำมันเครื่องลอยข้างบนนะครับ น้ำคูลแลนต์อยู่ข้างล่างเลยนะครับนี่ โอ้แบบนี้ทำยังไงดีเนาะ เนี่ยมาดูครับนี่ใน ในท่อระบบน้ำเนี่ยน้ำมันอยู่คราบน้ำมันติดเต็มเลยครับนี่ นี่ครับ เหมือนโคลนเลยนะครับ นี่ครับในหม้อน้ำก็มีแต่ นี่ครับ โอ้มีแต่คราบน้ำมันเลยครับ ครับมีพี่ช่างแนะนำมาว่าให้ใช้ผงซักฟอกนะครับ ผงซักฟอกที่เป็นชนิดน้ำนะครับชนิดน้ำครับเติมเข้าไปในหม้อน้ำแล้วก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็มแล้วก็ติดเครื่องไว้สักสามสิบนาทีครับ นะครับเพื่อให้ระบบน้ำมันไหลวนแล้วก็ทำการล้างคราบน้ำมันออกนะครับเดี๋ยวเรามา ทดลองกันเลยนะครับแบบวิธีแบบบ้านๆ ดี ไอ วาย ดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเติมกันเลยนะครับ ครับให้เติม ผงซักฟอกชนิดชนิดน้ำเข้าไปก่อนนะครับ เติมไปสักครึ่งซองก่อนนะครับ ครึ่งถุงก่อน ประมาณนี้ครับครึ่งถุง ลองดูสักรอบสองรอบดูครับ แล้วก็เปิดเติมน้ำเข้าไปครับ เป็นน้ำประปาครับน้ำประปา น้ำเดียวก่อน เล่นก่อน เติมน้ำกันต่อเลยครับน้ำประปาครับ เติมไปให้เต็มแล้วก็ ไม่อยู่ว่ะ ลองติดเครื่องดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทำตามพี่ช่างแนะนำดูนะครับว่าจะได้ผลไหมครับ